นะครับ มาดูรถส่งรถช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ จะมีขนส่งมารับรถนะครับ ไปส่งรถทางไกลนะครับผมนี่เลยคันนี้เลยครับผมไปส่งรถนะครับผม คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมคันนี้ก็เป็นสี่สิบแรง มือสองน่าจะสี่สิบแรงครับ สี่สิบแรงหรือห้าสิบแรงเดี๋ยวดูใหม่นะครับผมอ๋อห้าสิบแรงมือสองนะครับ เป็นรถบุ้งกี่นะครับ ทำสีใหม่ครับผม คันหลังก็จะเป็นสี่สิบแรงมือหนึ่งนะครับผมข้างหน้าห้าสิบแรงมือสองนะครับผมมือสองกับมือหนึ่งก็สภาพสวยนะครับผมเหมือนกันเลยครับผม ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ามาดูด้านนี้นะครับนี่เลยครับอันนี้คือรถใหม่นะ รถใหม่สี่สิบแรงครับผม คันนี้ก็มือสองนะครับเก็บ เก็บสีปรับสภาพให้ใหม่สวยๆอย่างนี้เลยครับผมรุ่นนี้มือสองราคาเขาจะอยู่ประมาณห้าแสนปลายหกแสนนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับผม ราคาจะอยู่ประมาณนี้จะมีตัวชุดมุ้งกี่นะครับแล้วก็มีถังถ่วงให้ด้านหลังหนึ่งหนึ่งถังนะครับผมพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วก็ปรับสภาพทำสีแบบนี้เลยครับผม นี่ครับผมปรับสภาพทำสีเงาๆแบบนี้เลยครับก่อนส่งมอบนะครับอันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนหลังคาใหม่เรียบร้อยหมดแล้วครับทำสีใหม่อะไรใหม่นะครับผม นี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับอ่าหรือโทรหาผมก็ได้ครับผมเซลล์ต่อนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หกนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับโทรสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวผมดูกันนะว่าส่งที่ไหน อ่าอันนี้ก็อยู่ชลบุรีครับผมตัวนี้ชลบุรีครับผมส่งไกลอยู่นะครับผม ไล่มาดูคันข้างหน้านะครับผม คันนี้เอ่อ นครราชสีมานะครับผมอันนี้ครับมือนครราชสีมา ส่งทั่วไทยนะครับผมบริการส่งเนี่ยครับมีรถบริการส่งเลยครับผมของแจกของแถมมากมายนะครับคุยกับเซลล์ได้ครับคุยกับฝ่ายขายได้ครับอ่าว่าจะเอาอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผม นี่มาดูคันหลังเลยครับ นี่ครับผมคันนี้ก็พร้อมส่งนะครับ คันนี้สี่สิบแรงมือสองนะครับนี่เก็บสภาพทำสีให้ใหม่นะครับผมจะมีแถมท่อให้ด้วยครับผมนี่เลยครับผม อันนี้ก็ สี่สิบทำสีใหม่อะไรใหม่นะครับผม คันด้านหลังก็ มือใหม่หรือมือ สองเนาะอ๋อรถมือสองนะครับผมผมนึกว่ารถใหม่ <laughs> เก็บสีใหม่นะครับคันนี้เก็บสีใหม่ปรับสภาพใหม่สี่สิบแรงมือสองทั้งคู่นะครับทั้งสองคันนี้เลยครับผม มีใส่ท่อให้ใหม่ทั้งสองคันครับคันด้านหน้าจะเป็นท่อสีดำนะครับด้านนี้ก็จะเป็นท่อสีเหลืองนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ได้เลยครับผม นี่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นผานนะครับผมผานไปพร้อมรถนะครับผม ครับผม เงาเงาแบบนี้เลย อันนี้ข้อท่อท่อเลสนะครับ ที่ว่าจะแถมไปด้วยกับพร้อมรถทำทำโปรโมชั่นนะครับผม พร้อมผานพร้อมโรตารี่โรตารี่น่าจะซื้อเพิ่มนะครับผมลูกค้าน่าจะซื้อเพิ่มเข้าไปด้วยครับผม จัดสภาพให้สวยๆนะครับอ้อลืมบอกไปอ๋อเห็นสังเกตตัวเหล็กถ่วงเนาะตัวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับผมเหล็กถ่วงตัวนี้ซื้อเพิ่มเอาครับ ซื้อใส่ได้นะครับเซลล์จะใส่ให้ได้นะครับ ซื้อเพิ่มเอาครับผม ไปแล้วคันนั้นไปแล้วนะครับอ่าเดินทางปลอดภัยนะครับคันนี้ก็รอเตรียมของแถมนะครับคันนั้นก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าอันนี้ก็เตรียมขึ้นครับ เตรียมของนะครับผม อ่า นี่เลยครับผม เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้แบบนี้นะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามราคาและรายละเอียดผมเพิ่มเติมได้นะครับ รุ่นนี้ สี่สิบ แรงมือสองราคาเขาจะอยู่ประมาณ สามแสนปลาย ครับผมถึง ห้าแสน นะครับ แล้วแต่สภาพรถปีรถชั่วโมงการทำงานครับผม สามารถคุยราคาและรายละเอียดกับเซลล์ได้นะครับผม ขอบคุณที่ลูกค้าที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ